สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นคูโบตา ครับโอ้มีไฟแดงนะครับพี่น้องมารอบนี้ครับ โอ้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  ตอนนี้มารอบนี้ แยกทางเข้าโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เขาโดมสอบเขามีไฟแดงแล้วครับพี่น้องว่ารอบนี้ครับโอ้พัฒนาหลายครับ นี่ครับ
บ้านแพง
อืม อ่าพี่น้อง นี่ครับ ว่าเรามีไฟแดงแล้วนะครับ
เอา ติดตอนไหน
มีไฟแดงด้วยนะครับ สี่แยกไฟแดงนะครับไฟแดงทางเลี้ยวเข้าโดมสำนักงานนะครับนี่พี่น้อง
เอามันติด
ต้นมะขามนี่ครับ
ต้นมะขาม
ต้นมะขามเลี้ยวต้นเดียว ต้นมะขามนี่เราปลูกไม่หมด อืมแล้วต้นต้นเดียว
ต้นฟังข้างนี้เขาตัดแล้ว
เอามาแล้วนี่โอ้ยต้นนี้มันง่ายเนาะ
ต้นใหญ่เติบ เขาไปเรียกขอนแก่นเลย ว่ายืนหาหารถเมล์อยู่เนี่ย
นี่นะครับทางเลี้ยวเข้าสำนักงานของเรา มีไฟแดงความพี่น้อง อืม ผู้มีเสียง มีบุญบ่พี่น้องมีบุญบ่ครับ อาจจะเป็นบุญมีงานมีบุญมีงานนะครับพี่น้องอันนี้เสียงเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงใครเออเครื่องเสียงข้อจอป่ะพี่น้อง
งานแต่งบ่
ฮะ
งานแต่งบ่
อันแจ้งวะ อ่า
งานแต่งก็ไม่บุญนี่แหละ
โอ้
งานบวช
บุญก็หมดครับ อ่ะ
บวชลูกชายบ่ ลูกเคยวะ ว่าบ้านของกูแล้ว โอ้ยกูไม่ไปอยู่เลย
โอ้ นี่ครับทางเข้าสำนักงานของเราโอ้เต็มไปด้วยรถครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เอา เราสิมาลูดบาทไว้
เอารูดแล้วไป <laughs> เหนื่อยน้องดิ
น้องมาสิรับรู้
ครับ
บ่รับ
มาแล้วได้มาความรู้ทำหมดเลย
ไอ้น้อง
เออ
บ่รับ
นี่พี่น้อง เปิดปิดวงเราจะเปิดอยู่ตรงนี้นะครับเปิดปิดตรงนี้นะครับ
อัศจรรย์
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์
เย็นเย็บ
หมอลำเพชรลำเพลินนะครับเปิดปิดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ปวดหอน
<coughs> นี่ครับพี่น้อง เดินตรงนี้นะครับ ทางเข้าสนามของเรา ดูนะครับ เราจะเข้าเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่นะครับ
ถนนก็เรียบร้อยแล้วนะครับทางนี้
น่าจะเป็นเบอร์สี่นะเบอร์หนึ่งน่าจะเป็น พยรัตน์ไปเป็นโอ้ยไม่เป็นพยรัตน์เติมน้ำมันที่พุ่น เราน่าจะเป็นเบอร์สาม
ลาดยางพอดีเลย
เข้าวินที่สามนะครับน่าจะเข้าวินที่สามนะครับ โอ้ยเฮ็ดรอบหน้าแคบกว่านี้อีก พี่น้องรู้ครับยางหมอกต่อยยางหมอกต่อยหดครับพี่น้องยางหมอกต่อยหดเออ
ร้อยหก ผ่อนอะไรอ่ะ
อ่อนไรยางหมอกต่อยหดครับ เอา
จอดพี่ละจอดข้างกันพี่
เฮ้ย
จอดข้างกันเลย
เห็นเนาะน้องหน่อยเนาะ อ่า
บอกเขาก็เลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่เต็มนะสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็อยู่เต็มพูดจากพี่บดีดิ
ฮะ
เดี๋ยว
บอกเขาจะมาล้างรถดิว่าเพียยัง
เอา เข้ากับทีหลังกันตัว อ๋อให้เรา
ก็ล้างแล้วก็ออกจอดเลย รถกูก็ตากแดด
เออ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 
อ่ามาหอดจอดถึงนะครับพี่น้อง
บอมหัวแดง
อืม
บอมหัวแดงลูกเราโย เนี่ยเสียสีชมพูนะ
ซาร่า
โอ้สุบสาราเลยปะ
เออแรงเข้าไปเลยมันลมเลย
ไม่ล้มหรอก หัวสุบสาราไปเลย เนี่ยหัวสุบขางสาราไปเลย
เออกระซุบตัว
เออ
เออหัวซุบหัวซุบอยู่ขอบริพวกอะไรอยู่น้ำข่อยไหม
เออเลี้ยวมาเลยเลี้ยวเข้าไป บวงโลกไว้กัน เอ
พวกอะไรอยู่น้ำข่อยเออเออสว่าอยู่
อ ว่ารถเรามาเยอะเราก็ต้องจอดข้างนอกนี้ นะครับพี่น้อง
No ชี
หลบบัตร
รถไหม
หานอนก่อนเนาะ
อ่ะถึงนะครับปิดม่านทำการแสดงครับบัตรนี้ครับ
บ่นอนหรอก
จอดถึงแล้วครับพี่น้อง ต้องดูนะครับเราเข้าบินที่เท่าไหร่
กำลังพากันเปิดฝาท้ายกำลังเสียวตีนปิดลง
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
ลูกวันนี้ไปเลยต้องเขาเพิ่งไล่เอาตีนปิดลงคนลงเลย ยกเลิก
เออ
ปวดหัวเลย
อ๋อเอามาเถอะสู่กันต่อไป อ๋อตัวนั้นหรอปะ โอ้ บรรยากาศเศร้าหน่อย นี่ครับพี่น้องบรรยากาศไทยโดมครับ อีกจังหน่อยจะคึกคืนครับทีมงานมาหมดทุกขั้นครับ ทีมงานมันมาหมดน่าจะคลึกคลื้นนะครับ เอา ชาญชัยมาถึงก่อนเพื่อนเลยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้นะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า